มาเลยมาเลย
อุ้ยเดี๋ยวที่หมึกยังไม่ได้
หมึกนี่
อืม
อันนี้ก็อันนี้สอง
หนูมาวันทำงานก็ไม่ เลทไปแล้ว
ใช่ก็ออกมาเร็ว
เมื่อวานมาก็คือไม่
เมื่อวานหยุด
เออเหรอเออหนูก็โทรหาน้องก่อนที่
เมื่อวานนี้ผมหยุด เมื่อวานนี้หยุดนะครับ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี F นี่สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี นะครับผม มาที่ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีมาเจอ ร้านทะเลทอดเจ้าดังในตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะผม
เอากุ้งเอากุ้งหมดแล้ว
ร้านทะเลทอด มาดูมาดูว่าเป็นร้านคนดังนะผมเห็นเขาบอกว่า มีจับบัตรคิวด้วยนะครับผมร้านพี่ใหญ่นะผมสวัสดีพี่หนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีบ่าวนิพนธ์ไม่เจอกันนาน
นะครับผมนี่มาแล้วนะผม
<laughs> ทะเลทอดทะเลทอด
ติดตามมาดูเมนูใหม่อีกแล้ว มี สิ่งใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลยพี่หนุ่มเนี่ย
เป็นอินฟูดีๆไม่ชอบชอบค้าขาย
<laughs> นี่ดีแล้วครับเนี่ย
นี่มีไข่หมึก
อ๋อครับ
นี่เป็นปูกระตอยอร่อยมาก
ปูกระตอย
อันนี้แซลมอน
มีแซลมอนเลยใช่ไหมครับ
แซลมอนแซลมอนเนื้อแซลมอนนะ
อือหือ
นั่นมีหมึกหมึกตัวใหญ่หมึกกล้วยหมึกกล้วย
อ๋อครับ มีปนไข่ด้วยไหมพี่
ไม่ไม่ไข่จะต่างหากอ่า
บางตัวอ๋อมีไข่ต่างหาก
อ่า
สิบบาททั้งร้านเลยใช่ไหมครับ
สิบบาทสิบบาท
อืมฝากอีกหนึ่งร้านนะครับผม กับทะเลทอดนะครับ สุดจัดน้ำจิ้มสุดเด็ดเลยใช่ไหมพี่
สุดเด็ดซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานสองอย่าง
อืม ทอดใหม่ๆทุกวันของสดใหม่ทุกวัน
ใช่
ตรงนี้เพิ่งเพิ่งมาถึงตลาดใช่ไหมครับเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาแอบมาถ้ามาสี่โมงไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
นี่ <laughs> เดี๋ยวทอดไม่ทันใช่ไหมครับ
<laughs> ต้องมาทอดกองไว้ก่อน
อืม
นี่ ใช้กุ้งเป็นนะไม่ใช้กุ้งตายนะ
อ๋อครับ
กุ้งเป็น
กุ้งมาเป็นๆเลย
อ่า มาจากบ่อมาจากบ่อ ใครสนใจแฟรนไชส์บอกนะ หมื่นห้าหมื่นห้า
เดี๋ยวติดต่อได้นะครับผม
<laughs> ติดต่อได้ มีสูตรแป้งสูตรน้ำจิ้มให้หมด
มีสูตร
นี่ดูกุ้งอืมนี่ นะดูกุ้งดูกุ้งพี่บ่าว
อืม
สิบบาทดูเทียบกับมือดิ
สุดจัด
เท่ากับฝ่ามือ
ใหญ่จริง ร้อน
เนี่ย มีใครก็ทำกันพี่
ๆครับ
มีไหมมีคนทำยัง มียัง
ยังยังครับ
<laughs>
สุดจัด
เนี่ย เดี๋ยวพี่บ่าวต้องชิมพี่บ่าวต้องชิม
ร้อนๆ อืม
อยากโชว์นะ จิ้มซีฟู้ดซีฟู้ด
โอ้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่
จัด สูตรต้นตำรับของทางร้านเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็น ใช่อันนี้น้ำจิ้มเนี่ย ถั่วนะอื
อื ม
ม ลูกค้าจะบอกชอบติดใจ
ส่วนมากลูกค้าชอบกินอันไหนพี่
ชอบกินสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม
ยิ่งไปผสมยิ่งอร่อย
อ๋อนี่พิกัด
อืม
นี่หน้าศาลชลบุรีนะครับทุกคน
ไปพูดก่อนนะเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวเร็วอ่ะเดี๋ยวไป
อันนี้เป็นอะไรครับนี่น่ะปูกระตอยเหรอ
ฮะ ปูกระตอยปูกระตอย กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม ยังกรอบ อืม แซ่บ
ฮะ
น้ำจิ้มอร่อย
เป็นไงน้ำจิ้ม
อร่อยครับ
นี่อันนี้ปูปูกระตอย
เปรี้ยว
ฮะ
เปรี้ยวแซ่บ
ใช่ไหม
เปรี้ยวแซ่บเวอร์
อืม
รสเปรี้ยวอืม อืม
<laughs> เป็นไงพี่
ข้าว
ฮะ
อร่อยครับ นี่มาลอง
นี่อันนี้เป็นกุ้งกุ้งโชว์กุ้งหน่อยกุ้งใหญ่ไหม
ใหญ่จริง
<laughs> ตัวอะไรพี่บ่าว
สิบบาท
สิบบาท
ดูครับ
นี่อันนี้ลองน้ำจิ้มหวานเมื่อกี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดไปแล้ว โอ้ยเสียงกรอบ
อืม
ฮะ
เสียงกรอบ
แป้งเป็นไง
อร่อยครับ แป้งกรอบ กินได้ทั้งเปลือกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อือหือ
กิน
นี่กินแค่หนวดนะเนี่ยหนวดกับกล้ามนะ
<laughs>
อืม
กรอบไหม
กรอบครับ เดี๋ยว ต้องถอยก่อน
เออ อืม อันนี้ขออนุญาตใช้มือแล้ว
กรอบไม้แบบนี้เลย อืม
สดไหมกุ้ง
สด
หรอ
ร้อน หวานครับ
เนื้อหวาน
เนื้อหวาน
บอกเขาด้วยกินได้ทั้งเปลือกไหม
กินได้ทั้งเปลือกจริง
เออ
อืม ไม่ต้องแกะเปลือก
ไม่ต้องแกะ
เบิ้งผมอีกลองเดี๋ยวผมจะลองแกะ ดูเขาเรียกว่ามันอะไรนะ
มันมัน
มัน กุ้งตัวผู้เนี่ยใช่ไหมพี่
ตัวเมียเราใช้ตัวเมีย
นะ แต่เรา แกะส่วนที่แข็งๆออกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันติดคอไม่อะไรนะ
อืม อืม
อืม อร่อยครับ
เป็นไงเขาเฟิร์มแป้งให้หน่อย
แป้งอร่อย
เหรอ
สูตรนี้อร่อยครับ
ใช่ไหม
อืม สุดยอดครับ
สอง สาม
อะไรบ้างนะพี่
สี่กุ้งสิบหมึกสิบแซลมอนสิบ
อืม
ห้า เจ็ด ปูอร่อยนะพี่แปด สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สาม สี่ห้า หก เจ็ด สิบ
อืม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอาปูอีกสามไม้
ครับ ปูอีกสาม หนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรนะพี่
ปูกระตอยปูกระตอย
ปูกระตอย
ที่เขาขายตามชายหาดอ่ะ
อ๋อ
สาม ร้อยสามสิบรบกวนพี่บัต
คิวนี้กี่ไม้ครับเนี่ย
สามไม้
โอ้โห
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว
ซีฟู้ดอย่างเดียว
ซีฟู้ดอย่างเดียว
เดี๋ยวเรามาแอบดูแป้งหลังร้านครับผม โอ้ยทำแป้งวันละกี่กิโลเนี่ยพี่
แป้งห้าโล
วันละห้าโล
ห้าโลไหมแม่
อือหือ ดู คนคน
ดูแป้งความหนืด
นี่ จัด โอ้โหดูทุกคน
แซลมอน
ขนาดตอนนี้สี่โมงยี่สิบนาทีนะผม พี่หนุ่มก็เพิ่งมาถึงร้านลูกค้าเข้ารัวๆเลยนะครับทุกคน ดู โอ้โห
ไข่ปะ กี่ไม้ครับ กุ้งเอาไหมกุ้ง ได้ครับ
อื้อหือ
ครับผม ขอบคุณครับ มอนใช้เกรดซาซิมิ
อ๋อครับผม
ถ่ายวิดีโอ ใช้เกรดซาซิมิเลยนะเนื้อแซลมอนนี่ นี่
ของแท้
เลือกเลย
สิบบาทสิบบาททุกไม้เลยครับ
อันนี้อะไรจ๊ะ
ไข่หมึกครับ ไข่หมึก อันนี้ปูกระตอน
มาละสิบไปจ้า นี่ปลาหมึกกล้วยนะ พอไหมสามไม้พอไหม
ดูดิ
ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
นะ แยกถุงเนาะ
เลือกเลยครับ
อันนี้อะไรไข่หมึกครับ
ไข่หมึก
นี่ไข่หมึกครับ
ไข่หมึกตัวนี้ครับ
อันนี้อะไรครับ
แซลมอนครับ
แซลมอนเนื้อแซลมอน
เอาอะไรลูก
ลูกค้าเข้ารัวๆเลย
หยิบไปเลยหมึกกำลังขึ้นอีกนะครับ
อ่าเอาหมึก ลูกเอาอะไร เอาหมึก
เลือกเลยครับดู ลูกค้ารุมแล้วนะครับทุกคน สี่โมง ยี่สิบนะครับ
ปลาหมึก
พัดเอาหมึกกี่ไม้ลูก เอาหมึกสิบนะ
หมึกสิบเหรอ
แล้วมันมีแซลมอนทอดด้วย
เดี๋ยว
มีแซลมอนเนื้อ
ร้อนไม่ใช่อะไรหรอก
ร้อนร้อนร้อนแป๊บหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวต้องให้
ให้มันเย็นหน่อย เดี๋ยวลงอะไรอยู่ อ่าเดี๋ยวลงหมึกให้อีกรอบนะ
พัดเอาไม้เดียวใช่ไหมลูก พี่เมื่อวานหยุดเหรอ หยุดทุกวันเสาร์เหรอ
ใช่ใช่ ไม่ไม่เมื่อวานนี้ร่างจะพังเมื่อวานนี้ร่างจะพัง
นั่งให้ฟัง
หยุดพักร่างวันหนึ่งไม่ไหว
นี่แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำแน่นอนเลยใช่ไหมพี่
อ่าหนึ่ง
แน่นอนมาอุดหนุนทุกวันนะ
สอง
น้ำจิ้มแย่
ครับผม
สามครับ
เอาเฉพาะน้ำจิ้มหวานนะ
สี่ ห้า
ไม่เอาเอาเปล่า
หก
เอาหยิบมา
หยิบเลยครับ
เจ็ดหยิบเลยลูก
หยิบได้เลยอันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่
เจ็ด
หยิบเลย
แปด สอง
หมึกสิบอันนี้แซลมอนเหรอ
สาม ใช่ใช่สี่ ห้า
เอาเอาแค่หมึกก่อน
หก เจ็ด แปดเก้า เดี๋ยวลง
ตอนนี้แผนกทอดทอดแทบไม่ทันแล้ว สุดจริงๆขนาดมาตั้งแต่
ไม้ละสิบหมดเลยไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
เห็นลงเฟซ
เนี่ย
อ๋อเห็นลงเพจ
นี่เห็นไหม นี่ครับผมสวัสดีครับผม
ก็เลยตามมา
เอาหมึกอะหมึก
นะ
ไปลง YouTube ด้วยถ่ายถ่ายฟ้าหน่อย
แน่
แน่
นี่ขอบคุณครับเนี่ย
อันไหนหมึกคะ
หมึกกำลังทอดอยู่แป๊บนึง
มือกำลังทอดอยู่รอแป๊บนึงครับ
อ๋อเหรออ๋อรอหมึกร้อยยี่นะ
จะได้ร้อนๆกรอบ
ครับร้อยยี่ครับ
อ๋อไปลงเพจเหรอ
ๆครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงสุกแล้วครับ
แป๊บนึงนะครับสอง
แม่แม่ได้แล้วแม่
เชิญเลยครับ
ไม่นานไม่นาน
เดี๋ยวนี่จะหาต้องสองรอบอะหาไม่
นะอยู่ที่เดิมครับเนี่ยอยู่ที่เดิมติดกับร้านเดิมครับเนี่ยแต่ก็ยังขายคู่กันเหมือนเดิม
เหรอ
นะครับ
ลงหมึกให้หน่อยลงหมึกหมึก
กับเปิ้ลยำแซ่บเวอร์
ปลาไข่ไม่มีวันนี้
นะครับ เป็นร้านเดียวกันนะผม มาเลยมาเลย
โดนน้ำ อุ้ยเดี๋ยวที่หมึกยังไม่ได้
หมึกเนี่ยลงกระทะต่อไปแป๊บเดียว หยิบใส่ตะกร้าได้เลยครับ
มันร้อนนะครับ ระวัง
ร้อนนะ แล้วต้นนี้ก่อน
อันนี้คืออะไรอะคะ
แซลมอนเนื้อแซลมอน
หนูเอาแซลมอนมา อันละสิบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวที่ยังไม่ได้
<laughs> ไข่หมึก
เดี๋ยวเอาหมึกสามอัน
หมึกสามอัน
ครับ
อันนี้อะไร
ไข่หมึกครับ
อันนั้นไข่หมึกครับ
เดี๋ยวมาเอาได้
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายกันแหละ
พี่เดี๋ยวดูเบิร์ดมาเอาได้ไหมหนูลงของก่อน
ได้ได้ได้ครับ
หมึกขายดีครับ
เอาหมึกก่อนหมึกขายดีหมึกกับกุ้งหมึกกล้วย
หมึกกล้วย
กล้วย
อืม หมึกกล้วย หมึกกล้วย กล้วย
<laughs>
อันนี้คือรออะไรครับเนี่ย
รอหมึกรอหมึก
อ๋อ รอหมึก แต่ละคิวดู
มาแล้ว
อืม
อันนี้ก็อันนี้สอง อันนี้สาม
ร้อน รับรอง
อันนี้ฝากสาม หยิบได้เลยครับ
ได้เลย เลือกได้เลยกรอบทุกไม้ สามารถแจ้งได้เลยนะ จะเพิ่มซีฟู้ดเพิ่มอีกก็ได้นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดสิบ
คิวนี้มีอะไรบ้างพี่เนี่ย
ฮะ
คิวนี้มีอะไรบ้างครับ
ทีนี้มีหมึกมีไข่หมึกมีกุ้ง
ไข่หมึกแล้วกุ้ง เชิญเลยครับ
ทะเลทอดครับไม้ละสิบบาท มีน้ำจิ้มแถมให้นะครับ
อันนี้อะไรอะ
ปูปู อันนี้กุ้งไม้ละสิบบาทหมดเลย
แซลมอน
นี่ครับเนื้อแซลมอน
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นไข่หมึกครับ อันนี้ปู เลือกใส่ตะกร้าได้เลยนะครับ
เลือกเลย
ไม้ละสิบบาท
อันไหนไข่หมึกอันนี้
นี่ตัวนี้ครับ
อันนี้ไข่หมึก
ไข่หมึก
ไข่หมึกเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเนื้อแซลมอน
กัน มีปู
ครับจับใส่ได้เลยอันนี้กุ้งอันนี้ปลาหมึกหมึกกล้วยนะ
อันนี้กุ้ง อ๋อ
สิบบาททุกไม้เลยครับ
ทำไมคะ
ได้แล้วครับของที่ร้อย
ขาลุมนะครับ แน่นร้าน แน่นร้านแล้ว
ที่ห้าไม้เนาะ
พี่โนมแย่แล้ว ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้ว โอ้โห ชั่วโมงนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับ
ผมแซลมอนเนื้อแซลมอน สแกนได้เลยครับ ครับผม ครับผมสิบสอง
เชิญเลยครับ
เพิ่มอีกสองไม้
เลือกได้เลยนะครับ
ได้
สิบบาท สิบบาทครับผม
ครับผม
ทะเลทอด
ขอบคุณครับ ที่ร้อยสี่สิบ
กุ้งตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
นี่ครับสอง
เลือกเลยมีแต่ตัวใหญ่
ขอบคุณครับ
ไม่มีหมึกเหรอ
หมึก นี่ครับผม
อันนี้ตัวอะไรปู
อันนี้ปูครับอันนี้ไข่หมึกครับ
ปูไข่หมึก
อันนี้แซลมอน หยิบได้เลย ร้อนร้อนทุกไม้
หก ครับโอเค
โอ้โห ตอนนี้ลูกค้าลุมแล้วนะครับทุกคน สุด สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน เอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะผม กับร้านทะเลทอดนะผมพิกัดนะผมตลาด โต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับผมร้านพี่หนุ่มเมืองชล ชาแนลนะครับผมฝากอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับผม